โอ้ย พี่คนนั้น พูดแต่เราอยู่ทางนี้ ครับผมมาเสียจังสั้นอาจารย์ก็ เอาสนามได้
หลังจากทางพระคุณเจ้านะครับรดน้ำศพแล้วก็เรียนเชิญนะครับลูกหลานนะครับญาติพี่น้อง ครับรดน้ำศพ ครับหลังจาก ครับ
กันนะเบิ่งกันนะ
เสร็จพิธีรดน้ำศพก็คงจะเป็นพิธีทางศาสนานะครับ
เป็นนาย เปิดรถเปิดเบิ่งซื่อๆนี่
ทาง
บ่มีหรอก
ครับศาลาธรรมสังเวช
ว่าตายได้พุ่นละ
ปิดไว้ตัวผู้เปิดปิดไว้
ตายจนตายหมดแล้วที่ทำเลยแล้ว มาลูกเต้าลูกหลานมา มามา เออ มา
ต้องบอก
เอิ้นแม่คนมามาเอิ้นแล้วกำนันเอิ้นหมู่พี่น้องญาติพี่น้องมาเนี่ย
เรียนเชิญนะครับ ลูกหลาน นะครับญาติของคุณพ่อสตินะครับ เข้ารดน้ำศพ
หลายหลายแล้วดิ เอาละ ตาลง ตาลง เขาบ่เขียนว่ะ นี่ก็ศูนย์ศูนย์ พ่อพ่อพ่อ
คิดออกนอกแล้วไอ้
โอ้นี่แหละมันโจก
โอ้ยมันโจก มาต่อมาต่อ ต่อต่อ ไปละไปละ โอ้ย เอาสาสาสา เอ้ย โอ้ย เนาะ เอ้ย มัน ตาเอ้ย
มันรวมตัวบัง
แซงลูกพี่ไว้เหรอ เอาแน่ เดี๋ยวกันอยู่ ใจยากเด้อ ตายตอนไหน ตายอายุ 80
โอ้ก็ได้
ตายบ่ตาย จะว่าพี่ชายว่า
ลุงเอ้ย
ใกล้เลยบ่เขาว่า
ลุงเอ้ยมาส่งเราเด้อบัดนี้เด้อ ลุงไปให้น้ำตาไหลหน่อยใส่เท้า
ไอ้ตี
น้ำตาจะหน่อย
น้ำตาสิย่อยใส่
บ่เป็นหยังดอกไอ้
จะไปก้มให้ใส่
ไปสบายของเก่าแล้วล่ะ เดี๋ยวตาเฮานี่ล่ะ
เอาว่าเปิดหน้าตึง
เบิ่งเก็บ
เปิดบ่
เบิ่ง
เปิดเปิดได้บ่
ได้
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เปิดอันนั้นแล้วก็ จิตน้ำหอมแล้วก็เปิด
วางลูกอย่าต่อกัน วางเลยอย่าต่อกัน
เลขก็บ่เขียนเพราะนี่บ่จักเลข
เอา
00
เราบ่เล่นเนาะ
แม่นดีเด้บ่เล่นดีเด้ บ่ซื้อเลขเขียน เขาก็ เขาหาคน หาเขาเลย
จัดเอาไว้จังเลย
เฮ้ยท่านนี่ พอพอพอ ไป หลายคนอยู่หน้า
รถไป รถไป
มันสิตายอย่างแน่ มันตายอย่างโควิดคนไหน ไอ้นี่จะพู เอา จบข่าวแน่สำหรับที่เบื้องหน้าที่
อย่าต่อกันนะครับอย่าต่อกัน
ไอ้นี่ก็ ข้าปากก็พอ
ขอเรียนเชิญนะครับญาติพี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติ เอารดน้ำศพนะครับหลังจากรดน้ำศพเสร็จนะครับก็คงจะได้ ก็นำนะครับ ทางด้านของคุณพ่อสุทธินะครับ ขึ้นบนฌาปนสถานนะครับ ก็ขอแฮงลูกหลานเด้อ หลังจากพี่น้องเฮา
ใหญ่
รดน้ำศพเสร็จก็คงจะได้
บอกสามโตเด้อ บอกหลาน
บ่จัก
หลาน หลานออด
นำศพของคุณพ่อสุทธิ
บ่จัก บ่จัก บ่เบิ่งเลข
ฌาปนสถาน เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ลาวเป็นโรคชรา บ่มีโรคภัยหยัง เออ
คนสองสาม
แล้วลุง สู่สวรรค์พุ้นล่ะ สิกรรมให้ลูกหลาน
ให้หม่องบ่อยากพุ้นล่ะ
ครับลุง เป็นเทวดาลุงเด้อ
ไปกันเลย ไป ครับ ครับ
เอาขึ้นทางใดนี่ ทางคุณทางข้าง
เดี๋ยวไป
นั่นแหละ ไป เรียบร้อยแล้ว